หากคุณลองสำรวจเงินในกระเป๋าให้ดีกับปีที่ผ่านๆมานะคะ คุณก็อาจจะพบว่าเพดานรายได้ของคุณมันเหมือนกับโดนสตาร์ฟแช่แข็งเอาไว้แทบจะไม่ได้ขยับเคลื่อนไปไหนเลยสักที อย่างเช่น มีรายได้หลักหมื่นมาหลายปี แต่ทำยังไงก็ไม่ถึงหลักแสนสักที หรือบางคนที่ทำธุรกิจได้หลักแสนต่อเดือน ก็ไม่ได้มีวี่แววที่จะทะลุหลักล้านในเร็วๆนี้ได้เลย สาเหตุแรกนะคะ สาเหตุแรกที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าสมองของเราจะเคยชินกับกรอบเดิมๆที่เราสบายใจโดยที่มันจะพยายามให้เราปลอดภัย และก็อยู่ในกรอบความคิดเดิมๆ ซึ่งถ้าหากเราลองมองย้อนกลับไปในสมัยที่เรายังเด็กอยู่ก็จะพบว่า จริงๆแล้วรายได้ของเรานั้นเติบโตตามความคิดของเรา อย่างเช่นเมื่อตอนที่เรายังเป็นนักเรียนอยู่ เราก็ยังไม่ค่อยได้คิดเรื่องของการหาเงินสักเท่าไหร่ เพราะส่วนใหญ่ก็จะได้เงินจากผู้ปกครองซะมากกว่าจริงไหมคะ ซึ่งการได้เงินค่าขนมหลักร้อยหลักพันก็ถือว่าเยอะแล้ว แต่พอเรียนจบมามีงานทำเราก็ได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆมากยิ่งขึ้น สมองของเราก็มีความรู้มากยิ่งขึ้น ซึ่งเราสามารถนำความรู้เหล่านั้นไปหาเงินได้เป็นหมื่น ซึ่งมันอาจจะพัฒนาเป็นหลักแสนเป็นหลักล้านได้ในอนาคต และนี่ก็คือหนึ่งเคล็ดลับในการฝึกสมอง ที่จะทำให้เงินในกระเป๋าของคุณนั้นเพิ่มพูนขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่อง และก็ไม่มีขีดจำกัด สิ่งนั้นก็คือความรักนั่นเอง ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากความรักนะคะ แม้กระทั่งในเรื่องของการเงิน ความรักก็สามารถใช้ได้ อย่างเวลาที่เรามีความรักกับใครสักคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว แฟนหรือว่าเพื่อน สิ่งที่เราจะปฏิบัติต่อคนรักนั้น ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดีงาม ทีนี้เราลองมาดู ลองมาสำรวจกันว่า ตัวเราเอง ตอนนี้เรารู้สึกยังไงกับคนที่เรารัก หากตอนนี้คุณรู้สึกว่า เขาไม่สามารถบันดาลความสุขให้แก่ฉันได้ เขาไม่สำคัญกับฉันเลยแม้แต่น้อย เขาไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับฉัน เขาเป็นคนชั่วร้าย เขามันปีศาจชัดๆ ฉันไม่อยากเสียเวลาทั้งชีวิตไปกับเขา ฉันคงอยู่กับเขาได้ไม่นานนักหรอก มันเป็นไปได้ยากเหลือเกิน ที่ฉันกับเขาจะได้อยู่ด้วยกัน ใครๆก็บอกว่าหากอยู่กับเขา แล้วจะเป็นคนขี้โกง ฉันมันไม่คู่ควรกับเขา ฉันมันไม่ดีพอสำหรับเขา เขาดีเกินไปที่อยู่กับฉัน แล้วคุณลองจินตนาการดูเอาว่า คนที่กำลังคุยอยู่กับคุณ เมื่อพวกเขาได้ยินประโยคเหล่านี้ พวกเขาจะยังอยากที่จะใช้ชีวิตร่วมอยู่กับคุณหรือเปล่า ก็เช่นเดียวกัน นะ เหมือนกันกับหลักการทำงานของเงิน หากคุณมีทัศนคติที่ไม่ดีกับเงิน เงินมันก็จะไม่อยู่กับเรา หรือหากอยู่ก็อยู่ได้ไม่นานนัก มันก็จะจากไป ทีนี้ลองเปลี่ยนประโยคเป็นคำว่าเงินสามารถบันดาลความสุขให้แก่ฉันได้ เงินสำคัญกับฉันมากในเรื่องที่ฉันต้องใช้เงิน คนมีเงินเป็นคนดี ช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างมากมาย ฉันจะทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ เพื่อศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง เงินคือทักษะที่ฉันจะใช้เวลาเรียนรู้ และพัฒนาตลอดชีวิต เพราะตั้งแต่เกิดจนตาย เงินก็เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับทุกช่วงชีวิตเป็นปกติอยู่แล้ว การหาเงินมันเป็นเรื่องง่ายๆ ฉันดีพอ และก็คู่ควรกับเงินก้อนนี้ เงินจะนำพาฉันไปรู้จักกับเพื่อนที่ดีและสังคมที่ดี เงินสามารถช่วยให้ฉันประหยัดเวลาได้ และเมื่อคุณเริ่มปรับทัศนคติที่คุณมีต่อเงินในเชิงบวกมากยิ่งขึ้น ซึ่งช่วงแรกๆ มันออกจะยากอยู่สักหน่อย เพราะพื้นฐานแต่ละคนเกิดมานั้นมีไม่เท่ากัน บางคนเกิดมาก็ติดลบ บางคนเกิดมาพอมีพอกิน บางคนเกิดมาก็ร่ำรวยเลย แต่ไม่ว่าคุณจะเกิดมาในครอบครัวแบบไหนก็ตาม เส้นกราฟชีวิตของคุณ ย่อมมีทั้งขาขึ้นและขาลงทั้งสิ้น คุณคงเคยได้ยินเรื่องราวที่ว่า บางคนเกิดมายากจน แต่สุดท้ายก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวจนกลายเป็นเศรษฐีขึ้นมาได้ แต่ในขณะที่ลูกคนรวยหลายๆคน กลับยากจน ถึงขั้นล้มละลายเป็นยาจกเลยก็มีให้เห็นเยอะ ดังนั้น สิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำต่อก็คือ การรักษาระดับทางการเงินให้คงที่ และดีขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ดูแลสุขภาพทางการเงินอย่างสม่ำเสมอ โดยหากยังไม่เห็นภาพ ก็ให้ลองเปรียบเทียบชีวิตคุณกับการทำสวนดอกไม้ให้มันออกดอกสวยงาม คุณก็ต้องเริ่มจากการเลือกพื้นที่ที่จะทำการเพาะปลูก ดินที่ใช้ เมล็ดพันธุ์ที่ดี การปลูกที่เหมาะสม การรดน้ำต้นไม้อย่างสม่ำเสมอ การถางหญ้าที่เป็นวัชพืช เพื่อไม่ให้มารบกวนดอกไม้ที่เราปลูก ใส่ปุ๋ยให้ออกดอกออกผลงามๆ คุณก็จะได้สวนดอกไม้ที่ออกดอกออกผลอย่างสม่ำเสมอ และก็สวยงาม ซึ่งเงินนั้นก็ต้องการการดูแลที่ดีเช่นกัน เงินจะไม่สำคัญเลยแม้แต่น้อย ในเรื่องที่ไม่ต้องใช้เงิน แต่เงินจะสำคัญมากถึงมากที่สุดในเรื่องที่ต้องใช้เงิน วิธีการในการเพิ่มรายได้ให้มากขึ้น ซึ่งไม่ว่านะตอนนี้คุณจะอยู่ในฐานะพนักงานประจำ หรือว่ากำลังเริ่มต้นธุรกิจส่วนตัวก็ตาม ก็สามารถนำแนวคิดนี้ไปปรับใช้ได้นะคะ หากคุณอยู่ในฐานะพนักงานประจำ ก็ต้องทำอย่างไร เพื่อให้นายจ้างเพิ่มรายได้กับคุณ และหากคุณอยู่ในฐานะนายจ้าง คุณต้องการพนักงานแบบไหนที่คุณอยากจะเพิ่มรายได้ให้กับเขา มาดูที่วิธีแรกกันนะคะ วิธีนี้ก็คือจงเป็นพนักงานที่เหนือกว่าพนักงานทั่วไป พนักงานทั่วไปส่วนใหญ่แล้วเนี่ย พวกเขาทำงานหนักเพียงเพื่อไม่ให้ตัวเองถูกไล่ออก ก็ทำไปเรื่อยๆ ทำเพื่อหวังว่านายจ้างจะยังคงจ่ายค่าจ้าง เพื่อที่จะนำเงินก้อนนี้ไปจ่ายค่าเช่ารถ ค่าเช่าบ้าน ค่ากิน ค่าอยู่ในชีวิตประจำวัน ซึ่งไม่ว่าจะทำมากหรือทำน้อย ยังไง สิ้นเดือนก็ได้เงินก้อนนี้อยู่ดี จะทำงานหนักกว่านี้ไปเพื่ออะไร แต่คุณก็สามารถทำได้ดีกว่าพวกเขาเหล่านั้น วิธีก็คือว่า การที่คุณทำประโยชน์และส่งมอบคุณค่าให้แก่บริษัทของคุณ ให้แก่เจ้านายของคุณ ให้มันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งก็มีข้อแม้ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ คุณจะต้องอยู่ในบริษัทที่เห็นค่าในตัวคุณ ซึ่งหากมองในมุมมองของเจ้าของบริษัทที่ดีนั้น พวกเขาก็กำลังมองหาคนที่สามารถทำงานได้ดีกว่าค่ามาตรฐานของคนทั่วไป ที่พร้อมจะจ่ายค่าตอบแทนให้คุณอย่างเหมาะสมกับทักษะที่คุณมีอยู่ และคุณค่าที่คุณสามารถสร้างให้แก่บริษัทได้ ซึ่งคำถามสำคัญที่คุณควรจะตั้งคำถามกับตัวคุณเองก็คือ ฉันสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อให้กลายเป็นพนักงานที่มีคุณค่ามากกว่าค่าเฉลี่ยของพนักงานทั่วไป ฉันสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อเพิ่มคุณค่าให้แก่บริษัท ฉันสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อให้กลายเป็นบุคคลที่มีแต่ฉันคนเดียวเท่านั้นที่สามารถทำได้ และคนอื่นทำแทนไม่ได้ ฉันสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อทำให้รายได้บริษัทเพิ่มมากยิ่งขึ้น ฉันสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อให้งานของทีมออกมาดีขึ้น ฉันสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น และเมื่อผลงานของคุณเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาของคนในบริษัทแล้วนะคะ เมื่อถึงเวลาคุณก็สามารถพูดคุยกับหัวหน้าของคุณในผลงานที่ผ่านมา ที่คุณทำให้กับบริษัทเพื่อต่อรองให้นายจ้างของคุณจ่ายค่าตอบแทนที่มากขึ้น ซึ่งหากนายจ้างคนนั้นเป็นนายจ้างที่ดี พวกเขาก็จะเห็นคุณค่าในตัวคุณ และก็ยอมเปย์ให้มากยิ่งขึ้นแน่นอน ต่อมานะคะ วิธีต่อมาก็คือการย้ายตัวคุณไปอยู่ในแผนกที่เกี่ยวข้องกับผลกำไรของบริษัท ในโลกของธุรกิจนั้นก็จะมีประกอบไปด้วย สาม กลุ่มหลักๆ กลุ่มแรกก็คือพวก operation อย่างเช่น พวกงาน call center งานบริการลูกค้า หรือว่าอาจจะเป็นคนเติมของในชั้นวาง หรือว่าพนักงานแพ็คของ พนักงานส่งของอะไรประมาณนี้นะคะ กลุ่มต่อมาก็คือพวก technical อันนี้ก็จะประมาณพวกทนายค่ะ คนที่ให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย หรืออาจจะเป็นพนักงานบัญชี หรือผู้ตรวจสอบบัญชีก็เป็นได้ หรืออาจจะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาด้านการวางแผนการเงินด้วย ต่อมากลุ่มที่สามก็คือ revenue generating อาจจะเป็นพนักงานขาย นักการตลาด นักเขียนคำโฆษณา copywriter หรือว่าอาจจะเป็นหัวหน้าทีมขาย หรือว่าหัวหน้าทีมการตลาดประมาณนี้ค่ะ ซึ่งงานในสามกลุ่มนี้ งานกลุ่มของ operation นั้นจะมีค่าตอบแทนน้อยที่สุด เนื่องจากเป็นตำแหน่งงานที่สามารถหาคนมาทดแทนได้ง่าย ใครก็มาทำแทนได้ แทบจะทันทีเลย ซึ่งต่อให้คุณทำงานในกลุ่มนี้ได้ดีมากแค่ไหนก็ตาม คุณก็อาจจะได้ค่าจ้างเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้มากอย่างที่คุณต้องการ แต่ในขณะที่กลุ่มงานของ Revenue Generating นั้น มีกลุ่มงานที่เกี่ยวข้องกับการสร้างรายได้ หรือว่าการสร้างผลกำไรให้กับบริษัทโดยตรง ซึ่งคนกลุ่มนี้มักจะได้รายได้ตามผลงานที่สามารถทำได้ ยกตัวอย่างเช่น ในตำแหน่งของนักขาย หากได้ค่าคอมมิชชั่น หรือว่าส่วนแบ่งจากยอดขายทั้งหมดที่ทำได้อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดคุณสามารถทำยอดขายได้ หนึ่งแสน บาท คุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น หนึ่งหมื่น บาท ถ้าคุณทำยอดขายได้ หนึ่งล้านบาท คุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท ถ้าคุณทำยอดขายได้ สิบ ล้านบาท คุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ หนึ่งล้านบาท ก็จะเห็นได้ว่ารายได้ของคุณจะไม่ได้มีเพดานจำกัด รายได้ของคุณมันจะเติบโตขึ้นเท่ากับคุณค่าที่คุณสามารถสร้างให้แก่บริษัทนั่นเองค่ะ อุปนิสัยระหว่างคนรวยกับคนจนนั้นมีข้อแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่ข่าวดีก็คือนิสัยมันเป็นเรื่องที่ใครๆก็สามารถฝึกกันได้ จงฝึกนิสัยแบบคนรวยให้ชิน ให้มันซึมลึกจนกระทั่งกลายเป็นสันดานโดยสมบูรณ์แบบขึ้นมา แล้วคุณจะมีโอกาสกลายเป็นคนรวยโดยอัตโนมัติ และนี่ก็คือนิสัยเศรษฐีที่คุณจะต้องเรียนรู้และก็เลียนแบบค่ะ นิสัยข้อที่หนึ่งคือเป็นผู้ฟังที่ดี ริชาร์ด บรันสัน มหาเศรษฐีเจ้าของอาณาจักร Virgin Group ที่มีมากกว่า สี่ร้อย บริษัท เขาได้ให้คำแนะนำว่า คุณสมบัติพื้นฐานของคนที่เป็นผู้นำนั้น จะต้องเป็นผู้ฟังที่ดี ซึ่งอันที่จริงผู้นำที่ดีส่วนใหญ่นั้น พวกเขารู้อยู่แล้วค่ะว่า ตัวเองมีแนวความคิดแบบไหน จะทำอะไร แทนที่จะสั่งลูกน้องให้ไปทำตามที่ตัวเองคิด ผู้นำที่ดีควรรับฟังความคิดเห็นจากลูกทีมมากกว่า เพราะโดยปกติแล้วเนี่ย คนเราแต่ละคนนั้นมักจะมีมุมมองที่แตกต่างกัน บางอย่างที่หัวหน้ามองไม่เห็น ลูกทีมอาจจะมองเห็นก็ได้ และอาจจะเป็นประโยชน์กับทีม ดังนั้น ผู้นำที่ดีจะเรียนจากลูกน้องของตนเอง และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ทุกไอเดียทุกความคิดเห็นที่มีประโยชน์ ก็จะต้องจดลงบนกระดาษโน้ตทุกครั้ง เพราะเขาเคยมีประสบการณ์มาแล้วว่า หลังจากจบประชุมกันอย่างเคร่งครัดแล้วนั้น เขามักจะพาลูกทีมไปสังสรรค์คลายเครียดกันจนดึกดื่น แล้วหลังจากตื่นเช้าขึ้นมาในเช้าวันใหม่ ไอ้ที่ประชุมกันเมื่อวานก็กลับจำไม่ได้ ดังนั้นจึงแนะนำว่าให้คุณจดโน้ตเอาไว้ทุกครั้งในระหว่างการพูดคุย และนอกจากลูกน้องที่คุณจะต้องฟังแล้วนะคะ คุณจะต้องรับฟังจากลูกค้าของคุณด้วย โดยทุกครั้งที่เขามีโอกาสได้นั่งสายการบิน Virgin Airlines ของตนเองนั้น เขามักจะเดินสอบถามผู้โดยสารทุกครั้งที่มีการพูดคุยเพื่อทำการ ฟัง feedback นะคะ รับฟังความคิดเห็น รับฟังความต้องการของผู้โดยสารว่าพวกเขาต้องการอะไรบ้าง ซึ่งบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มักจะถูกมองข้ามไป แต่เมื่อนำความคิดเห็นนั้นไปปรับปรุงการบริการก็พบว่ามันทำให้ผู้โดยสารมีความสุข และมักจะโหวตให้สายการบิน Virgin Airlines ได้รับการโหวตบริการยอดเยี่ยมอยู่บ่อยๆ ซึ่งเมื่อผู้โดยสาร happy ลูกเรือก็ happy และเมื่อลูกเรือ happy ก็บริการลูกค้าด้วยรอยยิ้มที่สดใส ก็จะยิ่งทำให้ผู้โดยสาร happy เข้าไปใหญ่ นิสัยต่อมานะคะก็คือเป็นนักอ่านตัวยง วอร์เรน บัฟเฟตต์นักธุรกิจและก็นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จสูงสุด เขาได้ให้คำแนะนำว่าไม่ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนก็ตาม เขามักจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่ห้องสมุดเป็นหลัก แม้ว่าในระหว่างที่กำลังเดินทางไปต่างประเทศก็ตาม เขามักจะใช้เวลาในการอ่านหนังสือในแต่ละวัน เฉลี่ยแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งดูเนี่ยเหมือนจะเยอะ แต่เขาก็พบว่าเขาอ่านได้แค่ หนึ่งในห้า ของเนื้อหาทั้งเล่มเท่านั้นเอง และการอ่านนี่แหละที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งในชีวิตของเขา ที่การอ่านส่งผลให้เขากลายเป็นเจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับบริษัทประกันรถยนต์ที่ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศสหรัฐอเมริกาได้ในที่สุด ซึ่งทุกครั้งที่เขาฝังตัวอยู่ในห้องสมุดเขาก็มักจะสอบถามกับบรรณารักษ์ว่ามีหนังสือเล่มไหนอีกบ้างที่เกี่ยวข้องหรือว่ามีเนื้อหาที่คล้ายๆกันกับหนังสือเล่มที่เขาอ่านอยู่อีกบ้างมันเหมือนกับเป็นทางลัดในการต่อจิ๊กซอว์ทางความคิดของเขาให้เป็นรูปเป็นร่างได้ในที่สุด โดยสิ่งที่เขาชอบอ่านมากเป็นพิเศษมักจะเป็นชีวประวัติของบุคคลต่างๆเพื่อเรียนรู้การใช้ชีวิตของพวกเขาเรียนรู้บทเรียนต่างๆที่พวกเขาเผชิญในระหว่างการเดินทางผ่านตัวหนังสือซึ่งมันก็ทำให้เขาได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับชีวิตของคนคนหนึ่งที่พวกเขารวบรวมมาเรียบร้อยแล้วในหนังสือหนึ่งเล่มแต่ถึงอย่างนั้นวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาก็ยังคิดว่าเขาก็ไม่สามารถอ่านได้หมดอยู่ดีแต่เขาก็อ่านให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะสามารถอ่านได้นิสัยต่อมานะคะก็คือการทำงานหนักเยี่ยงทาสยกตัวอย่างอย่างอีลอน มัสก์เนี่ยนักธุรกิจที่มีความฝันอยากพามนุษยชาติไปตั้งรกรากที่ดาวอังคารเจ้าของบริษัทอุตสาหกรรมอวกาศอย่าง SpaceX และบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง Tesla Motor และบริษัทพลังงานแสงอาทิตย์อย่าง Solar City เขาได้เล่าให้ฟังว่าผู้คนส่วนใหญ่มักจะมองมาที่ตัวของเขาว่าเป็นคนที่ใช้ชีวิตไม่มีความสมดุลเลยแม้แต่น้อยซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นผลมาจากการที่ตัวของเขานั้นทำงานเฉลี่ยสัปดาห์ละ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ชั่วโมงหรือประมาณ สิบถึงสิบสี่ ชั่วโมงต่อวันซึ่งหากเปรียบเทียบกับคนสองคนที่ทำงานเหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยนะคะโดยคนแรกทำงานเฉลี่ยแล้วสัปดาห์ละ สี่สิบ ชั่วโมงในขณะที่คนที่สองทำงานเฉลี่ยสัปดาห์ละ หนึ่งร้อย ชั่วโมงแน่นอนว่าหากคนแรกสามารถประสบความสำเร็จได้ภายในหนึ่งปีคนที่สองก็จะประสบความสำเร็จได้ภายในสี่เดือนนิดๆเท่านั้นนิสัยต่อมาค่ะก็คือห้ามบ่นเด็ดขาดอย่างแจ็คหม่าเองชายผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในจีนเจ้าของเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซแบบ บี ทู บี อย่าง Alibaba เขาได้บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนโชคดีที่ได้รู้จักกับนักธุรกิจชื่อดังหลายคน อย่างเช่นบิลเกต วอร์เรน บัฟเฟตต์ แลร์รี่เพจ มาร์คซักเกอร์เบิร์ก ซึ่งตัวเขาเองนั้นได้มีโอกาสพูดคุยกับพวกเขาเหล่านี้ แล้วก็พบว่าพวกเขามีแนวความคิดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่โดยรวมๆแล้วนะคะ พวกเขาเป็นคนที่มีความคิดที่เป็นบวกอยู่เสมอสำหรับการมองโลกในอนาคตข้างหน้า โดยจะไม่มีการบ่นเลยแม้แต่น้อย เพราะพวกเขามักจะคิดอยู่เสมอว่า พวกเขาจะแก้ปัญหาให้กับผู้คนเหล่านี้ได้ยังไงบ้าง โดยแจ็คหม่าได้ให้ข้อคิดว่า สถานที่ที่มีโอกาสรวมตัวกันมากที่สุด คือสถานที่ที่มีผู้คนบ่นมากที่สุด และคนที่สามารถแก้ปัญหาให้กับผู้คนเหล่านั้นได้ ก็จะกลายเป็นคนที่ร่ำรวยได้ในที่สุด ส่วนใครจะบ่นก็ปล่อยให้พวกเขาบ่นไป เพราะพวกที่เอาแต่บ่นนั้น ส่วนใหญ่ชีวิตของพวกเขาก็ยังคงย่ำอยู่กับที่เหมือนเดิม แต่ในขณะที่คนที่หยุดบ่นแล้วก็คอยหาวิธีในการแก้ไขปัญหาให้กับผู้อื่นได้ ชีวิตก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าในทุกๆวัน ความแตกต่างระหว่างคนรวยกับคนจนนั้นไม่ได้วัดกันว่าใครมีเงินมากกว่ากันนะคะ แต่วัดกันที่ว่าใครมีทรัพย์สินมากกว่ากันต่างหาก ซึ่งคนรวยส่วนใหญ่เลือกที่จะซื้อทรัพย์สิน แต่ในขณะที่คนธรรมดาทั่วไปซื้อหนี้สินแต่กลับคิดเอาเองว่ามันคือทรัพย์สิน ส่วนคนจนนั้นมีแต่ค่าใช้จ่ายไม่มีทรัพย์สินเลย ทรัพย์สินที่คนรวยซื้อประเภทที่หนึ่งก็คือธุรกิจ คนรวยมักจะซื้อธุรกิจเพราะว่าเขามองเห็นโอกาสในการขยายอาณาจักรให้เติบโตมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยธุรกิจแรกของพวกเขา เขาจะใช้เวลาในการสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเองก่อน เพราะแน่นอนว่าตอนเริ่มธุรกิจแรก ใครมันจะไปมีเงินทองมากมายที่พอจะซื้อธุรกิจได้นะคะ แต่เมื่อธุรกิจแรกประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว พวกเขาก็ตระหนักได้ว่ากว่าจะมีวันนี้พวกเขาต้องทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจ และเวลาอันแสนยาวนานกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้ ดังนั้นค่ะ การที่จะเข้าซื้อธุรกิจอื่นที่มีอยู่แล้ว มันจึงเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ เพราะเวลามันเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่า ดังนั้นการซื้อธุรกิจใหม่คือการใช้พลังเลเวลเลตหรือว่าพลังทวี โดยสิ่งที่ได้มาก็คือเวลาของผู้อื่นที่จะมาทำงานแทนคุณนั่นเอง เพราะธุรกิจที่คุณซื้อมานั้นนะคะ หากเป็นธุรกิจที่ดีอยู่แล้ว แน่นอนว่าธุรกิจนั้นก็มักจะมีพนักงานชั้นเยี่ยมคอยทำงานอยู่ในองค์กร ซึ่งสามารถใช้เวลาใช้ไอเดีย แรงกายแรงใจของพวกเขาในการสร้างสรรค์สินค้าหรือว่าบริการออกสู่ตลาดให้แพร่หลายได้มากยิ่งขึ้น โดยพวกเขาเหล่านั้นก็จะช่วยให้วิสัยทัศน์ของคนรวยที่ซื้อธุรกิจนั้นไปให้กลายเป็นจริงขึ้นมาได้ในเวลาอันรวดเร็ว โดยรายได้ก็จะขึ้นอยู่กับคุณค่าของสินค้าหรือว่าบริการที่ธุรกิจมอบสู่แก่ตลาด และยิ่งมีบริษัทแรกที่ประสบความสำเร็จมาหนุนหลังเข้าไปอีก มันก็จะยิ่งทำให้สามารถป้อนสินค้าหรือว่าบริการเข้าสู่ตลาดได้อย่างรวดเร็ว และในวงกว้างมากยิ่งขึ้น รายได้มันก็จะยิ่งทวีมากยิ่งขึ้นไปอีก แต่ในขณะที่คนจนนั้นมีรายได้จากเงินเดือนเพียงอย่างเดียว และส่วนใหญ่ก็ได้รับเพียงครั้งเดียวเมื่อตอนสิ้นเดือนเท่านั้น ทรัพย์สินที่คนรวยซื้อประเภทที่สองก็คือรถยนต์ คนจนหรือว่าคนธรรมดาทั่วไปส่วนใหญ่ที่ซื้อรถเหตุผลหลักเลยก็คือการใช้เพื่อการเดินทางซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ในขณะที่คนรวยซื้อรถยนต์นั้น พวกเขามักจะซื้อด้วยเหตุผลที่แตกต่างไปจากการแค่การโดยสารเพียงอย่างเดียว พวกเขาอาจจะซื้อรถยนต์เนื่องมาจากสามารถใช้รถเหล่านั้นเป็นแรงบันดาลใจ เป็นแรงผลักดัน เป็นแรงฮึดในการที่จะทำให้ตัวเองร่ำรวยและก็มั่งคั่งมากพอ ที่จะสามารถซื้อรถสปอร์ต ซื้อซุปเปอร์คาร์ได้ แต่ในขณะที่คนรวยบางคนก็ร่ำรวยจากการสะสมคอลเลกชันรถยนต์ พวกเขาอาจจะซื้อมาซ่อมแซม แล้วก็ขายทำกำไร แต่ในขณะที่คนรวยอีกหลายๆคนก็ซื้อมันเพื่อความบันเทิงเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ทรัพย์สินที่คนรวยซื้อประเภทที่สามก็คืออสังหาริมทรัพย์ค่ะ ทรัพย์สินประเภทนี้นะคะ เป็นทรัพย์ที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายมากที่สุดอย่างหนึ่งเลย โดยอสังหานั้นสามารถแบ่งแยกออกเป็นได้หลากหลายอย่าง ซึ่งอาจจะแบ่งเป็นอสังหาสำหรับบุคคลทั่วไป หรือว่าอสังหาเพื่อองค์กรบริษัท โดยเฉพาะอย่างเช่นบ้านเดี่ยว คอนโด ก็มักจะเน้นไปที่กลุ่มของบุคคลทั่วไปเพื่อการอยู่อาศัย แต่ในขณะที่อสังหาอีกรูปแบบหนึ่งถูกออกแบบมาเพื่อธุรกิจโดยเฉพาะอย่างเช่น อาคารพาณิชย์ โรงแรม หรือแม้กระทั่งห้างสรรพสินค้า และนอกจากนั้นโมเดลรายได้ของอสังหาก็สามารถแบ่งออกได้หลากหลายโมเดลธุรกิจอีกเช่นกัน อย่างเช่น ซื้อเพื่อถือครอง ซื้อเพื่อเอามาซ่อมแซมปรับปรุงแล้วก็ขายต่อ ซื้อเพื่อนำมาพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าสามารถซื้อเพื่อให้เช่าแบบ Airbnb ก็ได้ สามารถทำได้เช่นกัน โดยเหตุผลที่ทำให้คนรวยส่วนใหญ่เลือกซื้ออสังหาริมทรัพย์ก็เนื่องจากมันเป็นทรัพย์สินที่ธนาคารเองยอมรับในทางการเงิน เพราะสามารถใช้ในการค้ำประกันเงินกู้ได้ โดยทางธนาคารมองทรัพย์สินประเภทนี้เป็นทรัพย์สินที่มั่นคง และก็มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดนั่นเองค่ะ ทรัพย์สินที่คนรวยซื้อประเภทที่สี่ก็คือทรัพย์สินที่เป็นกระดาษ โดยทรัพย์สินที่เป็นกระดาษในที่นี้นะคะ ก็หมายถึงพันธบัตร กองทุน และก็หุ้น โดยในหลายๆครั้งเนี่ย คนรวยก็ซื้อเพื่อผลประโยชน์ทางด้านกระแสเงินสด เพราะทรัพย์สินประเภทนี้มักจะมีเงินปันผลตอบแทนในระยะเวลาที่แน่นอน และในขณะที่คนรวยอีกหลายคนก็เลือกที่จะซื้อหุ้น เพราะว่าเล็งเห็นการเติบโตในอนาคตในระยะยาว และก็สามารถทำกำไรได้อย่างมหาศาลเมื่อขายมันออกไป โดยข้อดีของทรัพย์สินประเภทนี้นะคะ ก็คือมันสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ง่ายกว่าทรัพย์สินประเภทอสังหาริมทรัพย์ เพราะเพียงแค่ยกหูหาโบรกเกอร์ ก็สามารถขายได้ก็สามารถทำได้เลย แต่ในขณะที่การขายอสังหานั้นจะต้องใช้เวลาอยู่นานพอสมควรกว่าจะขายออกได้นั่นเอง ต่อมาค่ะ ทรัพย์สินประเภทที่ห้าก็คือทรัพย์สินทางปัญญา โดยทรัพย์สินทางปัญญาประเภทนี้ก็หมายถึงสิทธิบัตร เครื่องหมายการค้า แบรนด์ และลิขสิทธิ์ ซึ่งข้อดีของทรัพย์สินทางปัญญาก็คือความสามารถในการขยายธุรกิจได้โดยไม่มีขีดจำกัด เพราะเมื่อคุณเป็นเจ้าของทรัพย์สินทางปัญญาแล้วมีคนมาเช่าแล้วนะคะ คุณก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม มีแต่รายรับเข้ามาแบบทวีคูณ ซึ่งแม้ว่าจะมีค่าธรรมเนียมในการซื้อและรักษาทรัพย์สินประเภทนี้อยู่บ้าง แต่เมื่อเปรียบเทียบกับทรัพย์สินประเภทอื่นแล้วนะคะ มันก็เป็นเงินที่เล็กน้อยมาก ยกตัวอย่างเช่น ตัวการ์ตูนจากดิสนีย์ที่มีอยู่หลาย character มากๆเลยค่ะ ซึ่งแต่ละ character เมื่อถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็สามารถทำเงินได้แบบไม่รู้จบเลย ทรัพย์สินที่คนรวยซื้อประเภทต่อมานะคะ ประเภทที่หกคือโลหะที่มีมูลค่า โดยในที่นี้ก็หมายถึงแร่เงินทองคำแพลตินัม ซึ่งคนรวยหลายคนเลือกที่จะเก็บเงินในรูปแบบของแร่โลหะที่มีค่า ตัวอย่างยอดนิยมเลยก็คือการสะสมแร่ทองคำ เพราะทั่วโลกเนี่ยต่างก็ยอมรับว่าทองคำสามารถใช้เป็นสกุลเงินสกุลหนึ่งที่สามารถแลกเปลี่ยนสินค้ากันได้ทั่วโลก และนอกจากนั้นก็ยังสามารถแปรเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ง่าย ดังนั้นนะคะ ในพอร์ตการลงทุนในทรัพย์สินของคนรวย ทรัพย์ประเภทนี้ก็มักจะถูกนำไปเป็นหนึ่งในการลงทุนด้วยนั่นเอง ต่อมาทรัพย์สินประเภทนี้คือฐานแฟนค่ะ ฐานแฟนจะกลายเป็นสกุลเงินใหม่ในยุคของโลกออนไลน์ที่คนรวยให้ความสนใจและเลือกที่จะสร้างทรัพย์สินประเภทนี้ให้มากยิ่งขึ้น เพราะที่ใดที่มีคนที่นั่นมีเงิน ซึ่งคุณอาจจะเกิดคำถามและก็เกิดความสงสัยในหลายๆครั้งนะคะว่าทำไมคนรวยถึงยังต้องออกมาทำโซเชียลมีเดียโพสต์ Facebook บ้าง ทำบทความลงเว็บไซต์ ทำวิดีโอลง YouTube หรือโพสต์ภาพลง ไอ จี ก่อนหน้านี้เศรษฐีที่อายุน้อยที่สุดในโลกก็คือ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ผู้ก่อตั้ง Facebook นั่นเอง แต่คนที่เข้ามาล้มแชมป์ที่เป็นเศรษฐีอายุน้อยที่สุดได้ ก็คือไคลี่ เจนเนอร์ ที่มีอายุเพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้น ซึ่งเธอสามารถสร้างธุรกิจขายเครื่องสำอางด้วยแบรนด์ของเธอเองอย่าง Kylie Cosmetics ด้วยการโพสต์จาก ไอ จี ที่มีคนติดตามเธอมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านคน เพื่อสร้างยอดขายเป็นพันๆดอลลาร์ได้ในที่สุด